สวัสดีครับตอนนี้กับช่องน้องเทน Channel นะครับวันนี้น้องเทนจะมาบอกว่าน้องเทนได้ทำแพนเค้กแล้วเดี๋ยวให้เลย นี่คือกระทะแพนเค้กมีรูปวงกลมมีรูปหัวใจในการรูปวงกลมแล้วก็รูป ดอกไม้ อุปกรณ์จะมีแล้วนะมีแป้งแบบรูปแพนเค้ก2 อัน มีแป้งชมพูกับ แป้งเหลือง แล้วก็ยังมีนม ไข่ เนย แล้วก็ที่ราดของเราจะเอาเป็นช็อกโกแลตนะ แล้วถาดก็ซื้อมาจากแมคโคร เพิ่งกูทำ อันนี้ดาวไหมเนี่ยใช่ไหม คนที่ทำให้เราวันนี้ก็คือคนที่ทำได้ทุกอย่างเลยให้เราทำได้ค่ะพี่ นี่ก็ทำพี่ น้องจะบอกนะ พี่ไม่ได้ทำให้แต่ไม่รู้ใครทำให้อ่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่พี่ แต่ไม่ใช่พี่หงเดี๋ยวอีกครั้งนะ
ก็คือด้วยความที่เราเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนาะพอเราจะได้ทำอะไรร่วมกันมันก็ตื่นเต้นแล้วก็หนูเอง
มี เรือ แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเลยตอนทำเสร็จกันเลย เดี๋ยวให้เลย นี่เลยอยู่ในกระปุกนี้ ว่าอย่าเพิ่งเกะโอเดี๋ยวให้เพิ่งเกะให้ นี่ครับ มันก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเราเล่นเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยลงต่อไปนะ